สวัสดีครับ ผมนพทีศรีสงครามครับ นักเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่น 62 ครับ สาขาช่างเครื่องกล วันนี้มาฝึกงานขบวน 202 ครับ ภาชี ปลายทางชุมทางบางซื่อครับ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในค คืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ก็ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับกับการฝึกงานได้อะไรไปบ้างครับผม
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการปฏิบัติที่เป็นหลักการของช่างเครื่องครับ ในการแลกเปลี่ยนสัญญาณกับพครการขานสัญญาณ การดูป้ายดู สัญญาณประจำที่ต่างๆ และแลกเปลี่ยนสัญญาณระหว่างช่างเครื่องกับพรท้ายขบวน การได้ทำงานจริง ซึ่ง หลักทฤษฎีในห้องเรียนมันนำมาใช้ปฏิบัติได้แค่บางส่วนครับ ส่วนมากก็คือได้มาเรียนรู้งานจริง ได้ลงมือทำจริง
ครับผมแล้ววันนี้ได้เข้าห้องเครื่องครั้งแรกเป็นไงครับผม
สนุกดีพี่หู ไม่ค่อยได้ยินหน่อยเสียงเครื่องมันดัง
ใช่ครับว่าเครื่องยนต์เสียงดังมากนะครับผมวันนี้ก็ได้อะไรไปเยอะนะครับก็คือได้ปฏิบัติงานกับผกลนะครับเป็นช่างเครื่องตัวจริงเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้โห ทำงานเยี่ยมมากครับ
ก็ถือว่าคุ้มพี่ถือว่าคุ้ม
ครับผม
ได้ลงมือทำจริง
ครับผมวันนี้ก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ